โค้งนะฮะมันจะมีทางโค้งแล้วก็เป็นพื้นที่ของชลประทานเป็นร่องยาวไปผ่านด้านหลัง ไปได้ครับไปได้ ไม่แน่อาจจะทำให้ถนน
เราจะเก็บภาพตรงไหน
ตรงไหนขาด
ขาดได้
ไปดูตรงที่ถนนจะขาดนั่นแหละค่ะ
ได้ อีก2 ชั่วโมงออกก็ได้ จะได้ทำการอพยพ
ก่อน
ใช่ครับ
อื่น
ผู้ป่วยติดเตียงจะเริ่มอพยพให้ ตอนนี้ออกจากทาง
ตำรวจคนป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเนาะ
ใช่ครับ
อืม
มาจับมาจับมาลูกมา น้ำจะพัดน้ำจะพัด
มีน้ำเยอะนะหลบรถก่อน
ไม่ใช่น่ะ
มาจอแล้วมาที่กันไม่อยู่นั่นเลย แข่งกันอย่าไป หาลงเลย สบายเย็นดีนะ
อยู่ใกล้ลำน้ำพอง แล้วก็มีพนังน้ำชีข้างล่าง เดี๋ยวนี้น้ำชีหนุนขึ้นมาน้ำพองมาผมว่า ถ้าจะให้ชาวบ้านเดินทางเดี๋ยวนี้ผมว่าน่าจะเป็นทางที่เส้นเลียบคลองชลประทาน เดี๋ยวนี้ผมก็ประสานงานกับ ชลประทานนะครับ ไปทำ เกรดให้สัญจรได้สะดวก ก็คือเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยลงสู่ลำน้ำพองครับ เพราะว่าตรงนี้คือจากเขื่อนโดยตรง น้ำชีเราผมว่าน้ำชีที่ทะลักมาจากชัยภูมิ หรือว่าเป็นมวลน้ำที่ผ่านมาตามท่วมมาตามลำดับเนี้ย ผมว่าไม่เข้ามา เพราะว่าลำน้ำชี ผมว่าจะถูกดันส่งไปที่เขตมหาสารคาม เพราะว่า พนังที่จะกั้นแม่น้ำชีไม่ให้น้ำชีเข้าในเมือง หรือเข้าในเขตพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอเมืองเนี่ย อาจจะผมว่าน้อยมากที่จะเข้าได้ เพราะว่ามีการเตรียม การสูบน้ำการพนัง ถ้าเข้ามาสามารถสูบออกได้ ไม่มีผลต่อตัวเมือง ตอนนี้ วันนี้จะประชุมกับในที่ผมแจ้งว่าจากเสร็จอย่างนี้ก็จะประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งก็รออยู่ พรุ่งนี้จะได้ดำเนินการ เตรียมเป็นศูนย์ ศูนย์ของน้ำท่วมนี่ฮะ ศูนย์ปฏิบัติน้ำท่วมของตำบลบึงเนียมโดยผมจะตั้งที่เทศบาลไอ้ส่วนศูนย์อพยพของชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมนี่ คิดไว้นะครับน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านภูมินิมิตที่โคกศรีหรือไม่ก็อาจจะเป็นค่ายลูกเสือแก่นนครหรือโรงกีฬาขอนแก่นประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวต้องไปประสานอีกทีหนึ่ง ที่ ผมประสบนะครับก็รุนแรงก็ปี 45 นะครับ ปี 45 แล้วก็ปี 54 และมาปี 60 ล่าสุดที่เป็นพนังขาดที่ท่านนายกเข้ามาปี 60 นะครับที่พนังที่คลองชลประทานนี้ขาด
อืม
ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็คือปี 64 ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นสภาพไหนเหมือนกันก็ผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นหนึ่งอย่างพื้นข้างบนที่เราเห็นเป็นทางเท้า
อ่าค่ะ
กับข้างล่างข้างล่างอาจทรุด
อ่า
พื้นดินอาจจะทรุดลงหน่อยนึงนะฮะจากโดยการน้ำแล้วก็มีช่อง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ผ่านมาข้างล่างที่เราเห็นนะครับแต่ทีนี้ผมว่าต่อไปคงไม่มีซอกผมว่ามันจะข้ามมาเลย
ค่ะ อืม
พอข้ามเสร็จก็แถวนี้ก็จะท่วมแล้วก็มันจะไปชนกับ ของคลองชลประทานตรงนี้ฮะที่
อ๋อ
สูงก็จะอยู่ ก็คือตรงนี้ถ้ามันท่วมก็คิดว่าน่าผมคิดว่าน่าจะได้ท่วมนะครับแต่ไม่อยากให้เข้าไปในโซนของพื้นที่เกษตร ข้างใน แล้วก็ถ้าเข้ามันมีปี 45 กับปี 54 นะครับที่เข้า
อืม
จะได้เห็นคล้ายๆทะเลสาบนะเราวิ่งจากขอนแก่นยังจากก็จะเห็นมวลน้ำ
อืม
2 ปีนะที่เจอใช่ครับก็เดี๋ยวนี้เตรียมแล้วครับเตรียมทำหนังสือ ไปที่พปแล้วก็ของหน่วยงานทหารที่จะช่วยอพยพรถทหารประมาณนี้เราผมทำหนังสือไปแล้ว
อืม ประสานปภ
นายจะส่งพรุ่งนี้นะฮะถ้าประสาน
ประสานทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับประสานทำหนังสือไปรอนะครับมวลน้ำตรงนี้จะไปลงที่แม่น้ำชีครับ ซึ่งอยู่ข้างล่าง ถัดจากหมู่บ้าน ปากเปือยนะครับ ซึ่งมวลของแม่น้ำลำน้ำพองเนี่ยจะไปลงที่น้ำชี
อืม
แล้วมันจะมี ลำห้วยพระคือนะครับ มันจะมีคล้ายๆมันเป็นรวม ลงห้วยพระคือนี่จะลงที่ลำน้ำพอง
ครับ
เสร็จแล้วลำน้ำพองก็จะลงแม่น้ำชี
ครับ
ห่างกันไม่ถึง 200-300 เมตรนะครับ
อ่าจากนี่ใช่ไหมครับ
ไม่หมายความว่าตรงที่มวลน้ำจะรวมกัน
ครับ
แม่น้ำชีอย่างนี้แล้วก็ลำน้ำพองอย่างนี้แล้วก็ ห้วยพระคือเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ซึ่งห้วยพระคือจะมีประตูน้ำดีแปดที่คอยที่จะสูบน้ำจากห้วยพระคือเนี่ยออกมาในเขตตัวเมือง
เตือนครับ ผู้ใหญ่เพิ่นประชาสัมพันธ์อยู่ทุกวันครับซึ่งลวดถนนนี่แต่ในบ้านยังบ่ทันมีครับพร้อมครับ ถ้าบ้านก็เจ้าก็เตรียมพร้อม แต่ว่า ง่ายเพิ่นก็พร้อมทุกหลังคานะครับส่วนตัวของเขาเจ้าก็อาจจะมีครับส่วนตัวหรือตั้งการมากก็ออกไปของทางการครับตอนนี้ตาขึ้นอยู่แบบนี้ผมคิดว่าสิเข้าครับแม่นครับช่วงนี้ยังบ่ทันได้
อืม ค่ะ
ยัง
ลวดเลย
ไม่
สุดแต่ว่าสิขึ้นเร็วอยู่ครับตอนนี้
อืม
ความหมายเพิ่นก็ว่าน้ำที่สิมาหลายตัวนี้อาจสิพังเซาะก็เซาะรถก็สิอาจไปบ่ได้อย่างนี้นะครับแม่นครับแม่นครับจังซี่แหละครับเซาะไปเซาะมาพังก็สิเที่ยวบ่ได้แล้วครับ